ครับผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยนะครับ ในคลิปนี้กับผมก็มีเนื้อหาสาระดีๆนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแก้ปัญหาเมื่อเราพิมพ์เบอร์โทรศัพท์เข้าไปใน Google Sheet แต่เลขศูนย์มันดันไม่ขึ้น จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ฝากกดติดตามฝากกดไลค์และก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปดีๆมีสาระต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูในส่วนของวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ จะเปิดตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะครับ ในกรณีที่เรามีเบอร์โทรครับ เราก็อยากจะพิมพ์นะครับ สมมติเบอร์โทรคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เราพิมพ์มาแล้ว แต่นะครับในส่วนของนะครับเลขศูนย์ข้างหน้าเนี่ยไม่ขึ้น เราจะแก้อย่างไรนะครับ ให้เราทำการไปที่เราจะคลิกไปที่เซลล์ของเบอร์โทรศัพท์นะครับ จากนั้นเราไปที่คำว่ารูปแบบนะครับ ถัดไปเรามาเลือกที่คำว่าตัวเลขครับ แล้วนะครับให้เราเลื่อนมานะครับข้างล่างสุดเลยนะครับ เลือกไปที่คำว่ารูปแบบตัวเลขที่กำหนดเองนะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นครับตรงช่องนี้สำคัญมากนะครับ ให้เราเอาเมาส์มาคลิกนะครับ ให้เคอร์เซอร์มันกระพริบอยู่นี้ และจากนั้นนะครับเบอร์โทรศัพท์มี สิบ ตัวเลขนะครับ มี สิบ ตัวเลข เราก็ทำการพิมพ์เลขศูนย์จำนวน สิบ ตัวลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นเรากดคำว่าใช้ เห็นไหมครับ เลขศูนย์ก็จะปรากฏ จากนั้นเราแค่ลากนะครับลงมา แล้วก็พิมพ์ได้นะครับ สมมติ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า อย่างนี้ครับ ไล่ลงมา นะฮะ เลขศูนย์ก็จะปรากฏนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็จะปรากฏเลขศูนย์นั่นเองนะครับ นี่ก็คือวิธีการพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วให้เลขศูนย์ปรากฏขึ้นใน Google Sheet นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปดีๆ มีสาระต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ